ไปเลย
ด้านในได้เลยครับ
อ่ะได้
ป่าปลอมเหรอ ป่าเหรอ ป่า ป่า
เมื่อเราถูกกลืนเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะครับทำไมงูนะครับถึงสามารถกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับ อย่างเช่นตัวงูหลามตัวนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับผมงูนะครับเขาจะมีจุดเชื่อมหรือว่าข้อต่อนะครับระหว่างขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างที่จะแยกออกจากกันนะครับสองจุดนะครับ แล้วก็ตรงขากรรไกรด้านล่างครับตรงปลายตรงนี้นะครับจะไม่มีกระดูกโรยนะครับแยกออกจากกันได้ ดังนั้นนะครับจึงทำให้งูนะครับเวลามันอ้าปากนะครับจะอ้าปากกว้างได้ถึงนะครับ180 องศาเลยนะครับ
180 องศา
ใช่ครับ ซึ่งจะต่างจากของคนเรานะครับ ของคนเราก็คือจะประมาณแค่ 80 เท่านั้นเองนะครับ จึงทำให้งูนะครับผมกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าบริเวณหัวตรงนี้ครับได้มากประมาณ 5 เท่าสำหรับเหยื่อที่เขาจะกินได้ และก็จะไม่มีการกัดฉีกกัดอะไรเลยนะไม่มีการแยกชิ้นส่วนนะก็คือจะกลืนเข้าไปทั้งตัวนะครับ
กินหมูได้ทั้งตัวเลย
มัน
แล้วก็ตรงนี้ครับ
ตอนนี้ด้วย
เราจะมาดูกันว่าพิษงูนะครับมาจากไหนนะครับเมื่องูนะครับผมได้ฝังเขี้ยวพวกสมมติว่าเป็นพวกงูพิษมันได้ฝังเขี้ยวเข้าไปในตัวเหยื่อแบบนี้แล้วนะครับ น้ำพิษนะครับจะถูกขับจากต่อมสีเหลืองที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะไหลตามรูเขี้ยวเข้าสู่ตัวเหยื่อแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งไอ้ต่อมนี้ครับต่อมพิษมันจะอยู่ประมาณหลังดวงตาของงูนะครับตำแหน่งโดยประมาณนะครับ สมมุติว่ามันกัดแล้วมันใช้พิษไปแล้วนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งผ่านระยะเวลาไปแล้วนะครับ ประมาณสักครู่หนึ่งพวกนี้ก็คือสามารถผลิตขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีหมดเลย และที่สำคัญนะครับ เวลามันกัดเวลามันปล่อยนะครับ มันจะไม่ได้ปล่อยน้ำพิษออกไปครั้งเดียวรวดเดียวหมดเลยนะครับ มันจะกัดปล่อยออกไปปริมาณนึง แล้วก็นะครับผมคงเหลือไว้ตรงนั้นเพื่อใช้งานครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกลไกการสร้างพิษของพวกงูพิษพวกนี้นะครับโอเค ไปดูด้านหลังนี้กัน นอกจากตัวหมู ตัวกระต่ายเมื่อกี้ งูมันจะกินแบบก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ คือสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่ในระบบนิเวศตามธรรมชาติของเรานะครับทั่วๆไปเลยงูคือสามารถล่าเป็นอาหารได้แทบทุกอย่างนะครับ แต่พวกงูพวกนี้ครับเขาจะไม่ได้เป็นสัตว์กินพืชนะครับ เช่นพวกผักผลไม้พวกนี้ก็คือจะไม่กิน กินสิ่งมีชีวิตแบบนี้ หรือจะเป็นพวกระบบทางเดินหายใจงูก็คืองูเขาจะมีรูจมูกไว้เพื่อหายใจนะครับ แล้วก็จะมีปอดตรงนี้ครับช่วย ปอดงูจะมีแบ่งหน้าที่กันเป็น2ส่วน จะมีส่วนหน้าส่วนหลัง หน้าที่ของปอดส่วนหน้าคือสมมติว่าเวลาเราสูดอากาศนะครับเราจะใช้ปอดส่วนหน้าตัวนี้ครับนำอากาศหรือออกซิเจนเข้ามา เมื่ออากาศที่ผ่านตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ตรงส่วนตรงนี้ครับ จึงทำให้งูนะครับสามารถลอยน้ำได้ แต่ก็เป็นพวกงูน้ำแบบนี้ครับเขาก็จะใช้นะครับผมปอดตรงนี้เก็บอากาศอยู่ในตัว แต่พวกนี้มันเก็บอากาศได้เยอะมันจะอยู่ในน้ำได้นานนะครับ10 นาที 20 นาทีก็จะอยู่ได้สบายครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้แต่ว่านานๆจะขึ้นมาครั้งนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพวกเครื่องรัดของงูไม่มีพิษ แต่ว่าตรงนี้เราเหลือแค่ตัวเดียวนะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดสัมผัสร่วมเราก็เลยงดใช้ช่วงนี้นะครับ จะไม่แรงมากคล้ายๆกับพวกเครื่องวัดความดันครับตามโรงพยาบาลเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงูจริงก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัวงูนะครับ ยิ่งตัวไหนมันตัวใหญ่ๆแรงรัดหรือว่าแรงบีบมันก็จะแน่นด้วยครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับจะเป็นกระเพาะอาหารงูลำไส้ก็จะเป็นระบบการย่อยอาหารนะครับ ที่เราเห็นอาหารงูตรงห่วงโซ่อาหารเมื่อกี้มาแล้วนะครับงูกินเหยื่อเข้ามาปุ๊บนะครับเหยื่อนะครับหรืออวัยวะต่างๆของเหยื่อที่กินเข้ามาอย่างเช่นจระเข้พวกนี้ครับ ทุกส่วนของสัตว์เหล่านี้ครับก็คือจะถูกย่อยไปหมดเลยนะครับจะมีพวกเส้นขนนะครับจะเป็นสิ่งที่งูมันจะไม่ย่อยนะครับ อย่างเช่นพวกนี้ครับจิ้งจกคางคกตุ๊กแกแม้กระทั่งงูด้วยกันเนี่ยครับผมหากว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีขนแบบนี้อวัยวะต่างๆของพวกเขาก็คือถูกย่อยไปหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวลิง ก็คือมีขนนะครับจะเป็นเศษดำๆพวกนี้ นอกนั้นพวกกระดูกเนื้อหนังอะไรก็คือย่อยได้จะเห็นครับเศษดำๆพวกจะเป็นสิ่งที่งูจะไม่ย่อย
กินคนด้วย
คือถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีของคนเราครับสมมุติว่าไม่มีเสื้อผ้าไม่มีเครื่องประดับนะครับผมพวกนี้ของเราก็คือจะถูกย่อยไปหมดกระดูกเนื้อหนังต่างๆก็จะพวกเส้นขนพวกเส้นผมของเราแล้วก็สิ่งเหล่านี้ครับจะถูกขับถ่ายมาเป็นแบบนี้ ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีดำก็จะเป็นอึของเขาพวกสิ่งที่เขาไม่ย่อยต่างๆพวกผมพวกอะไรต่างๆก็จะออกมาเป็นลักษณะสีดำแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวที่ติดออกมาด้วยกันตรงนั้นจะเป็นฉี่นะครับ แต่ฉี่งูนะครับผมพวกนี้จะไม่ได้ออกมาเป็นน้ำนะครับเนื่องจากว่าพวกนี้เขาเป็นสัตว์ที่ตายไม่ดีจะออกมาเป็นสีขาวๆข้นๆซึ่งบางครั้งอาจจะติดออกมาพร้อมกับตัวอึแบบนี้เลยนะครับส่วนสีดำเป็นอึส่วนสีขาวที่เป็นก้อนๆก็จะเป็นฉี่นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่งูมันยังไม่ได้กินเหยื่อนะครับมันอาจจะไม่ใช่ฉี่ออกมาอย่างเดียวเมื่อถึงเวลาที่มันจะขับถ่ายสิ่งพวกนี้นะครับก็เป็นได้นะครับ
ถ้าหนักอีกนิดหน่อยจะ
แล้วก็สุดท้ายครับก่อนที่เราจะไปดูโซนที่2ก็คือจะเป็นระบบสืบพันธุ์ทางด้านนี้
อาชี
ที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับแป๊บๆไปเมื่อกี้ก็คือจะเป็นระบบจูงู แต่เพศผู้ครับเขาจะมีจูสองข้างนะครับเห็นไหมครับที่เราทำขยายขึ้นมา สองข้างอันนี้จะเป็นของจริง
อืม
ข้างซ้ายกับแล้วก็ข้างขวาเพศผู้นะครับตรงนี้ แต่เวลาผสมพันธุ์จริงๆนะครับจะไม่ได้ใช้พร้อมกันเขาจะเลือกใช้เพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นที่ถนัดที่สุด อย่างเช่นถ้าเกิดเพศเมียมันเข้าฝั่งซ้ายใช้ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะออกมา
ได้เลย
เช่นกันครับถ้าเกิดเพศเมียมันเข้าด้านขวาใช้ด้านขวาทางฝั่งขวาก็จะออกมานะครับระยะเวลาผสมพันธุ์นะครับโดยเฉลี่ยแต่ละครั้งจะอยู่ที่ประมาณ 3-6 ชั่วโมงในการผสมพันธุ์แต่ละครั้ง ที่สำคัญเลยนะครับอวัยวะของเพศผู้และของเพศเมียครับ งูแต่ละชนิดจะไม่ได้เหมือนกันนะครับมันจะออกแบบมาคล้ายๆกับลูกกุญแจและแม่กุญแจคือมันจะลงล็อกกันพอดีเลยจึงทำให้งูตามธรรมชาตินะครับโอกาสที่มันจะผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กันนะครับก็คือยากมาก อันนี้ก็คือยากเลยแต่ถ้าเกิดว่าตามฟาร์มที่เขาทำกันชอบทำเขาก็จะเป็นพวกเหลือมดำที่มันเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันเองที่ทำได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นจบโซนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่2ครับด้านนี้เลย
คนที่สอง
เชิญด้านนี้เลยครับ ด้านนี้เลยนะครับ
โอ้มืดมาก
ในโซนนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับแต่งดการใช้แฟลชแล้วก็ห้ามเคาะกระจกนะ